สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่ที่ร้านกาแฟอินทนินนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟในร้านบางจากนะครับเขามีเมนูใหม่น่าสนใจครับ เป็น Durian ลาเต้นะครับหรือว่าลาเต้ทุเรียนนั่นเอง เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ ก็ได้มาแล้วครับราคา55 บาท นอกจากนี้ก็ยังมีแบบปั่นด้วยนะครับแต่ว่าผม คิดว่าลองถ้ารสทุเรียนแล้วลองสั่ง ร้อนๆมาทานน่าจะดีกว่าครับ นี่ก็แก้วกาแฟครับแล้วก็มีน้ำชาร้อนมาด้วย ลองชิมดูครับ ตรงนี้เป็นซอสทุเรียนหวาน นะ กลิ่นทุเรียนอยู่ตรงนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่ากลิ่นธรรมชาติหรือกลิ่นสังเคราะห์นะครับแต่มีความเข้มข้นสูง ถามว่ารสชาติเป็นไงครับ ตอบยากครับเหมือนกับเอา นึกภาพไอติมทุเรียน แบบที่ขายเป็น แท่งเสียบไม้นะครับ แล้วเอามาละลาย ให้เป็นน้ำให้หมดแล้วมาอุ่นร้อน เติมนมเข้าไปใส่กาแฟไปหน่อย จะเป็นรสชาติของ ลาเต้ทุเรียนร้อนแบบที่ผมกำลังทานอยู่ครับร้านกาแฟอินทนิน ในปั๊มบางจากนั่นเองครับ แต่นอกจากราดหน้าเขาน่าจะใส่ รสทุเรียนลงใน ลาเต้ด้วยนะฮะเนี่ยฮะ ข้างล่างก็ดูมีรสชาติอยู่ เป็นเหมือนกาแฟแบบครีมเยอะๆนมเยอะๆแล้วก็มีกลิ่นทุเรียนครับ คงชอบสำหรับคนที่ชอบทานทุเรียนนะฮะ แต่ไม่มีเนื้อทุเรียนนะ ผมเคยทานที่เวียดนามเขามีทุเรียนปั่น เอาเนื้อทุเรียนไปปั่นเลย ก็อร่อยอีกแบบนะครับ จริงๆก็อร่อยนะ แต่เป็นรสชาติเลยที่แปลกมากครับผมคิดว่า ของเมืองไทยคงกล้าหาญมากเลยครับที่ออกรสชาตินี้ออกมานะฮะเพราะว่า ทุเรียนเป็นเครื่องดื่มเนี่ยมันไม่ใช่ความคุ้นชินของคนไทย แต่ก็ทำรสชาติออกมาได้ไม่เลวครับผม ก็คนเดินทางครับรีวิวมาฝากกัน นู่นครับ มีเลมอนด้วยครับอันนี้เป็นรสทุเรียนนะฮะ Durian ลาเต้นะฮะ อันนี้เป็นแบบร้อนที่ผมสั่ง ก็เก็บมาฝากจากร้านกาแฟอินทนิลครับ ที่ ปั๊มบางจากครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai นะครับ FEELTHAI เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับราคา 55 บาท